ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมชอนสาซีเฮดนะครับผมนะ วันนี้กับ Pixelmon Neko นะครับ วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากทุกคน เราจะมาทำการเหมือนปกติอะปั้นทีมนะ ปั้นตัวนะทุกคน ไอตัวน้องสี่แขนนะ นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยวขอแบบพูดอะไรหน่อยนะทุกคน พอดีเซิร์ฟพี่ผมจะหยุดแจกกาชาสัก3 วันนะครับ ไม่รู้ว่าหลังคลิปนี้ลงคลิปนี้จะลงวันไหนนะ แต่หยุดแจกสัก3 วันนะครับ ผมลงคลิปอันนี้วันอ่านวันที่19นะครับผม น่าจะหยุดแจกสัก3 วันนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ แจกกาชาแบบถ้าแบบมีผู้เล่นอะแบบเราผู้เล่นครบ50 คนอะไรเงี้ย ครบกี่คนกี่คนทางเซิร์ฟก็จะมีแจกนะครับผม ประมาณนั้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอหยุดแจกทั้ง3 วันนะครับ ประมาณนั้น ถ้าคนที่อยู่ในเซิร์ฟว่าแบบมาดูคลิปจะรู้เหตุผลว่าทำไมถึงหยุดแจกนะครับ ส่วนคนที่ไม่รู้ก็ ไม่รู้ซะจะดีกว่านะครับผม ประมาณนั้นนะ ไป ตัวนี้นะผมเป็นตัวสี่แขน อย่างที่เราต้องดูเลยคือเราต้องดูเลยว่ามันเหมาะกับอะไรนะ แต่ส่วนมากอะถ้าไปในพวกเนี้ยเขาส่วนมากเขาเล่นอะไรกันนะต้องดูก่อนว่าส่วนมากเล่นอะไรกันนะเล่นอะไรกันนะเดี๋ยวคนขออนุญาตดูแป๊บนะส่วนมากจะมี speed ปะไอ้พวกเนี้ยใช่ปะอ๋อเหมือนเป็นพวกนี้จะเป็นแท้งเหรอ ส่วนมากมันจะเป็นสายแท้งใช่ปะไปเดี๋ยวเราไปนี่กันนะ HP ก็ฟาร์มเวล100ปกติเลย ง่ายดีนะครับ ขอดู skill น้องแป๊บนะ skill น้องต้องเช็คก่อนแล้ว skill น้องมีอะไรบ้างนะทุกคนจะใส่อะไรดีวะทุกคน เราต้องดูให้แน่ใจอะทุกคนเอาจริงๆเพราะเกิดเราไปทำแบบมั่วไม่ได้อะต้องเช็คให้แน่ใจก่อนว่าน้องไม่เล่นที่อะไรได้บ้างนะ ถ้ามีใครอยากขออภัยด้วยนะครับ ผู้ น่าจะ อันนี้แหละ HP 172แล้วกัน แล้วก็ IKLK เนี่ย ประมาณ 252 ประมาณนั้นนะครับ น่าจะฟาร์มง่ายแหละ เราเข้าไป skill หลังตามเหมือนเดิมทุกคน skill เราใช้หลังก็ได้เราไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่า skill ไงเราก็ต้องใส่หลังตลอดนะครับ ส่วนถ้าเกิด skill ไหนที่แบบมันใส่ได้เลยก็เดี๋ยวใส่ไปเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม เอาจริงๆอ่ะผมอยากไม่เป็นยิมต่อสู้ใช่ไหมผมอยากเอาแบบตัวที่มันแบบตีไม่เข้าอ่ะ ถ้าแบบรู้ตัวไหนแบบทนแทงแบบแทงนึกถึกอะไรเงี้ย แทงและ support ได้ทุกคน จะดีมากเลยนะครับ เอาจริงๆ เพราะเวลาลงทีมมันลงไปเล่น2ใช่ไหม แล้วทีเนี้ย เวลาลงไปเล่น2อ่ะ มันจะถึกทน นะครับผม ประมาณนั้น แบบ support ได้ด้วยอะไรเงี้ย จะดีมากเลย ถ้าแบบทำได้นะ แทงปุ้มบุ้มตีบุ้ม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 เลยทุกคน เหมือนร่างสามจะเป็นสี่แขนใช่ปะ แล้วตัวนี้มันมีเมกาไว้ทุกคน ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกเลยนะครับ ว่าตัวนี้มีเมกาไหมนะครับ เพราะผมไม่รู้เลยว่าตัวนี้มันมีเมกาไหมนะ ปั๊มตีตีรัว แป๊บนะ ดูแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวประมาณวันเสาร์นะวันที่20น่าจะรีโลกหาของมันไม่แน่ใจนะทุกคน ว่าจะรีหรือเปล่านะครับ อ้าวเช็คผิดตัว เช็คผิดตัวเมื่อกี้ ครับนะเสียงเกมไม่ค่อยมีเลยแฮะ ปิดเสียงเกมหมดเลยดีกว่า ไปตีสักรอบมั้ง FC FC นะมันบอกว่า FC ไงไม่เหมือน FC ผมไม่ได้ตัวเนี้ย เขินจังมี FC เป็นโปเกมอน โคตรเขินเลย ไป ตียาวๆด้วยทุกคน อุ้ยเขินมี FC เล่นโปเกมอนกูปะเนี่ย ถ้าละดูแป๊บ ไม่อยากให้มันเกิน อีกสักทีนะสักทีปะ มาจับ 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 FC FC มาจับ นี่ที่อย่างกูเนี่ย แล้วใครอยากให้ผมทำอะไรในเซิร์ฟเนี่ยบอกได้เลยนะจริงๆ อุ้ยเกินเย็ดเป็ด ไม่เป็นไร เรามีวิธีอยู่ทุกคนถ้ามันเกิน เรามาบ้านเราเรามีวิธีอยู่ นี่ใช้นี่ช่วยได้ ใช้นี่ไม่จะลดเหลือแค่70นะครับประมาณนั้นไปแล้วกลับที่เดิมต่อ ไม่ใช่ทุกคนดู เป็นไงให้70แล้ว แต่บอกก่อนนะทุกคน วันแข่งอะ ถึงผมจะป้ายพวกนี้ไปอะ แต่ความจริงอะไม่ใช่ว่าผมจะเอาไปลงซะหน่อยนะ คนจะโดนผมลองอยู่ก็ได้นะถ้าคนที่แบบมาดูคลิปอะไรเงี้ย ครับ เพราะผมคงไม่บอกหรอกผมเอาตัวไหนไปลงอะ เพราะถ้าบอกอะมันก็ไม่ใช่ผมหรอก อันนี้คือมาปั้นไว้เฉยๆนะทุกคนปั้นไว้เล่นๆนะ อันนี้จะเต็มได้เลย ก็เดี๋ยวขอ ตีเสร็จแล้วเดี๋ยว ขอตีเสร็จก่อนทุกคนตีเต็มแล้วก็เดี๋ยวมา อีกทีนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ฟาร์มนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปอันต่อไปกัน อันต่อไป เป็นอะไรดีวะ นี่ปะ speed พี่ผมถามว่า ก่อนเนี่ยไม่ได้คลิปนะแป๊บนึงเมื่อกี้ผมหลุด เขาถามว่าใครใส่ใครสอนให้เล่นอันนี้โค้ชบอกผมสอนตัวเองเป็นไงกวนตีนพอปะ ค่อยกวนตีนอะไรที่เขาพูดเนี่ย เฮ้ยโทษทีโทษแล้วกดผิดอ่ะ ฮ่าฮ่าผิดอ่ะ มาตี speed แป๊บเดียว speed แป๊บเดียวเต็ม เฮ้ยเดี๋ยวนะ speed มันให้ไว้เท่าไหร่นะ ผมว่าจะเอาแค่84อะ speed 88โอเค88ก็ได้ไม่เป็นไรโอเคไปเดี๋ยวไป ฟาร์มเวลสักหน่อย นะผม ฟาร์มเวลสักหน่อย คลิป4 F4 F4 หาแล้วว่ะ แล้วก็ถ้าคลิปบางไหนคลิปไหนคลิปน่าเบื่อก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไรแต่ ผมแล้วก็อย่างหนึ่งผมได้ทำ quest ไปโลกมังกรแล้วนะทำแล้วเสร็จแล้วเหลือแค่โลกนรกยังไม่ได้ทำนะครับผม โลกนรกต้องใช้ดอกไม้ดำมันหายากอยู่นะก็เลยไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำ
Blissey.
ไปเดี๋ยวไปใส่ skill กันดีกว่า ไปที่ CP เอ้ย PC เฮ้ยถูกแล้ว เป็นไงเล่นเองตบเองเฮียไม่เหงาไงเล่นเองตบเอง ไม่มีใครจะคุยด้วยกันอย่างเงี้ยนะเล่นเองตบเอง เหงาเลย ท่าที่ต้องใส่ ทำไมไม่ค่อยมีท่าเลยอะ เนี่ยท่ามันน้อยมากเลยอะจริงๆครับนะ อย่าบอกนะต้องไป skill เองอะ เนี่ย ไอ้พวกนี้ไม่มาเลย เนี่ยมี skill นี้ต้องใช้อยู่นี่แหละแต่สองอันเนี้ยต้องเปลี่ยน มันจะต้องเปลี่ยนอ่ะสองอันนี้มันจะต้องเปลี่ยน ไหนดีวะ หรือว่าเราต้องไปฟาร์มเวลวะหรือมันยังไม่ออกมาเดี๋ยวลองฟาร์มเวลรอบนึงทุกคนฟาร์มไม่ถึงเวล100เลยเฮีย มันจะไม่ออกเหมือนท่ามันยังมาไม่ครบนะเดี๋ยวลองสู้กัน ถ้ามันยังมาไม่ครบเหรอแต่ส่วนมากถ้าเป็นเวล80ท่าน่าจะมานะหรือว่าเราต้องใช้แผ่นซีดีในการแคสเอาไว้ทุกคน ใช่ปะหรือว่าต้องใช้แผ่นซีดีในการยัดเอา ไม่รู้สิ ยังงงๆอยู่แป๊บนึงทุกคน ช่วงนี้สมองไม่ค่อยทำงาน เลยงงหน่อย น่ามันไม่เป็นสีเขนวะ หรือผมต้องเขียนไอ้แปลงร่างเองวะ ช่วงนี้สมองแบบตื้อแบบตื้อเลยทุกคน แบบอื้อไปทั้งสมองอะไรเงี้ย สมองไม่ทำงาน ช่วงนี้อากาศร้อนแบบ ร้อนจุงเบย ทำไมถึงร้อนอย่างนี้ ร้อนจุดสุดเลย ทำไมมันร้อนอย่างนี้ เราจะไม่ร้อยวะ รู้ผมต้องไปซื้อไอ้เนี่ยปะไอ้คล้ายๆที่ใส่สปีดอะไรเงี้ยแหละ ผมว่าผมต้องไปซื้อแหละ แม่งเพื่อจะช่วยได้แบบเวลาฟาร์มมันแค่อันละ 3,000 เองมั้ง น่าต้องซื้อครบ เร็วๆเต็มได้แล้วเต็มได้แล้ว ตรงตัวหนึ่ง โอเค โอเคไป แต่มันก็ไม่เห็นมีอะไรโผล่มานี่หว่า ก็ไม่เห็นมี skill อะไรโผล่เลย เพราะอะไรวะทุกคน หรือเป็นเพราะถ้าเป็นตัว beast skill มันจะไม่ค่อยมีหรอ ประมาณนั้นปะ แล้วไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มั้ง ไหนดูดิ แป๊บนะขออ่านแต่ละอันขออ่านแต่ละค่าแบบได้ไหมทุกคน เพราะว่าค่าแต่ละอันเนี้ยสอนเนี้ยคือมันถูกแล้วใส่ไปถูกแล้วแต่ไอ้สองค่าเนี้ย ต้องอ่านก่อนนะฮะ ผู้ใช้โจมตีเป้าหมายด้วยการโจมตีอย่างรุนแรงเป้าหมายถูกโจมตี2ครั้งต่อติดต่อกันอ๋ออันนี้ถือว่าดีอยู่ไอ้โจมตี2ครั้งถือว่าดีอยู่นะครับผม ไปนะเนี่ย การโจมตีของผู้ใช้จะคงอยู่ในทางกลับกัน ถ้าทุ่มนี้ไม่เคยพลาดเลยอ๋อเป็นท่าทุ่มเหรอ อุ้ยถือว่าดีอยู่ ถือว่าได้อยู่ นะครับผม นั่นเดี๋ยวเราลองไป วาร์ปไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วลองสู้ทุกคน เข้ามา FPS ยุบวาบเลยฮะ ลองหาตัวสู้สักตัวสิ แต่เดี๋ยวขอ EV ก่อน ไม่ใช่ EV EV ไม่ใช่ VE 2เอ้า ทำไมไม่เป็นร่างวะ หนูต้องใช้อะไรอะถ้ารู้ว่าใช้อะไรบอกหน่อยได้ไหมทุกคน อยากสู้ตัวที่มันเวลเยอะๆอะมีปะ ขอแบบเวลเยอะๆได้ไหม ยิ่งเวลเยอะได้ยิ่งดีอ่ะเอ้ย ยิ่งเวลเยอะได้ยิ่งดี เอาจริงๆเยอะได้ยิ่งดี ไหน สู้ตัวนี้เลยวะสักตัว ไหนนี่ท่าทุ่มใช่ไหม อุ้ย ท่าทุ่มมันตีไม่ตายเลยเฮีย ต้องกาดจังวะ โอเคเก็บเงินมา ไหนสักตัวสิเรื่องอะไรนะ อยากได้เรื่องที่มันเยอะๆเอาจริง นี่29ลองสู้ดู ไหนลอง อุ้ยตายเลย โอเคก็ประมาณนี้กันทุกคนใครที่ชอบตก ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมนะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับผมแล้วใครอยากที่ผมอยากใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผม แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมพี่ขอลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย